ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม OMSI 2 เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวสาย 67 นะครับผมวันนี้ผมจะใช้รถเมล์ยี่ห้อ Mercedes-Benz O405N นะครับผมลายรถเมล์ขสมกครีมแดงยี่ห้อ Hino นะครับผมวันนี้ในแมปGreat Grundorf 2 นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ไปสนามบิน 67 โอเค ไม่มีเสียงผู้โดยสารนะครับผม นี่ผมไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับผม ไปต่อนะครับผม
歡迎乘搭軍巴67號線，經南越谷站前往青林，祝旅途愉快。
Welcome aboard Great Grundorf bus route number 67 towards Qinglam, via South Valley Station. Thank you and enjoy the journey.
欢迎乘坐军巴第67路，经南越谷站前往青林。祝您旅途愉快。
เสียงประกาศมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับผม
下一站，恩林村。
Next stop, Yinglam Estate.
下一站，新。
下一站，南越谷醫院。
Next stop, South Valley Hospital.
下一站，南越谷医院。
จะรีบไปไหนเนี่ยครับ ขออนุญาตนะครับ
下一站，恩林村。
Next stop, Ying Lam Estate.
下一站，新林村。
นะครับเดี๋ยวเสียงประกาศมันก็จะกดเองโดยอัตโนมัตินะ เอาอีกแล้วเอา อ๋อมีรถคันหลังมา สาย68นะ
下一站，南粤谷医院。
Next stop, South Valley Hospital.
แบบนี้จะกระตุกหน่อยนะผมเพราะว่าแบบนี้มันใหญ่มากนะครับผม
下一站，南岳谷医院。
โอเค67เดินขับตรงไปนะครับ ซึ่งในการดาวน์โหลดแมปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเพราะว่ามันต้องหาอุปกรณ์มันต้องมีตัวช่วยมันมีตัว หาตัวเสริมมาด้วยนะ เอาแล้ว เอา ติดอะไรติดอีกอะโอ้ โอเคไปกันต่อนะครับผม
下一站，圣士提反书院。
Next stop, St. Stephen's School.
下一站，圣士提反书院。
นะ อ๋อสายนู้นสาย68นะครับที่กำลังขับตามหลังมาอยู่นะครับคุณ
下一站，嘉御山。
Next stop, the Great Hill Villa.
下一站，嘉御山。
แบบนี้โคตรแหลกเลยนะ เพราะว่าแมปมันใหญ่มากนะ ทั้งแหลกทั้งกระตุกนะเพราะว่าแมปนี้มัน แบบนี้มันใหญ่มากนะ โอเคนะผม ก็มันมีแบบนี้มีสาย 66 67 67 นะครับผมแล้วก็ 67 EN 67 68 69 69 แล้วก็ 70 ที่ผมรีวิวไปแล้วในแมปTropical City นะครับผม ส่วนสาย 72 73 7 73 74 75 76 แล้วก็สาย 77 เนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะครับผม ฉะนั้นก็ไม่ต้องรีวิวอีกแล้วที่สายที่ผมรีวิวไม่ต้องรีวิวอีกนะครับผมเพราะว่าผม รีวิวสาย ที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้แล้วนะครับผม
下一站，阳光花园，稳定保瑞纪念中学南月谷分校。
ไอสาย 72 73 74 75 76 แล้วก็สาย
Next stop, Sunshine Villa, Wanding Poshuyor Memorial Secondary School, South Valley Branch.
77
下一站，阳光花园，迎宾保税纪念中学南月谷分校。
โอเคนะครับผม กดไอ้ number บวก number กด MUM plus นะครับ หรือกด รูปบวกใน pad key นะครับผม ไม่ใช่ numpad นะครับผม เพื่อเร่งความเร็วนะ เพื่อเร่งความเร็วนะครับผม
下一站，宝文花园。
ในเฉพาะใน ช่วง
Next stop, Human Court.
ขึ้นเนินนะครับผม
下一站，宝文花园。
โอเคมีร้านแมคโดนัลด์แล้วก็ปั๊มน้ำมันเอสโซครับผม โอ้ย ตอนจอดรถตอน หยุดป้ายนี้ก็ยังกระตุกก็แหลกนะผมทั้งแหลกทั้งกระตุก ผมแนะนำให้ใช้การ์ดจอที่มันแรงๆกว่านี้หน่อยนะผม นะครับผมเพราะว่าแมปนี้มันใหญ่มากนะครับผม โอเคเต็มแล้ว โอเคเดี๋ยวจะจอดเฉพาะคนลงคนที่มีคนลงเท่านั้นถ้าไม่มีคนลงเดี๋ยวผมจะขับผ่านไปนะ เพราะว่ารถเมล์คันนี้เป็นรถเมล์ชั้นเดียวนะผม จะมีคนลงนะครับผม
下一站，半山消防局。
Next stop, Mid-Levels Fire Station.
下一站，半山消防局。
โอเค เข้าสู่ป้าต่อไปนะผมแบบก็แหลกนะ แบบใหญ่มาก
下一站，南谷湖公園，南區公路交匯處。
Next stop, South Valley Lake Park, South District Highway Interchange.
下一站，南部湖公园南区公路交汇处。
โอเคนะครับ อันนี้เป็นทางด่วนนะครับผม โอ้ย แหลกมาก โอ้ยแหลกแหลกแหลก
下一站，南越谷體育館，南越谷運動場。
Next stop, South Valley Sports Center, South Valley Sports Ground.
下一站，南越谷体育馆，南越谷运动场。
下一站，南越谷站。
Next stop, South Valley Station.
下一站，南越谷站。
เลย เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันเป็นป้ายเดียวกัน ลงเกือบหมดนะครับเนี่ย
下一站，青林。
Next stop, Qinglam.
下一站，青林。
我哋已經到達終點站，請離開車廂，拜拜。
This is the terminus. Please alight here. See you.
我们已经到达终点站，请离开车厢，再见。
โอเคนะครับผมใกล้จะถึงป้ายปลายทางนะครับผม โอเคนะครับผม โอเค สิ้นสุดการเดินทางนะครับผมกับสาย 67 นะครับผม โอเค จบอยู่ตรงนี้แหละ มีร้านไก่ KFC ด้วยนะครับเนี่ย โอเคก็สำหรับคนใดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับผมเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีคลิปใหม่มาทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ